สวัสดีค่ะก็กลับมาช่อง raksukkapaap อีกแล้วนะคะ วันนี้เอา 5 เมนูอาหารเช้าสำหรับชาวคีโตมาฝากกันนะคะ ซึ่งทั้ง 5 เมนูนั้นทำไม่ยากค่ะ เราไปเริ่มเมนูแรกกันเลย
นะคะและใช้แก้วกดนะคะกดลงไปให้ลึกประมาณนี้นะคะ ที่ไฟแรงสุดค่ะ1 นาทีผ่านไปนะคะเราก็รอแบบสวยๆกันนะคะ
เราจะใช้ผักกาดขาวนะคะ แล้วแกะออกมาอย่างนี้นะคะ ล้างให้สะอาดนะคะ ย้ำนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เรามาหั่นนะคะ บางๆในลักษณะอย่างนี้นะคะ ซอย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 กันไปเลยจ้า หลังจากนั้น เรามาซอยพริกกันนะคะ เพื่อเร่งการเผาผลาญซึ่งเราจะใช้พริกชี้ฟ้าแดงนะคะ หั่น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 ไปลักษณะอย่างนี้เลยนะคะ หลัง จากนั้นค่ะ ให้เรามาตอกไข่ค่ะจำนวน4ฟองนะคะ ตอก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 เลยนะคะ แล้วนะคะใช้ตะเกียบนะคะคนไข่ให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นเราจะใช้น้ำมันนะคะ ซึ่งเราจะใช้น้ำมันมะกอกลงไปค่ะ ในกระทะเทไข่ลงไปค่ะ ขยี้ไข่ให้พอแตกอย่างนี้นะคะ แล้วตักไข่ ส่วนนี้ออกมาพักทิ้งไว้ค่ะ หลัง จากนั้นเราใส่กระทะใบเดิมนี่แหละค่ะ เราใส่น้ำมันมะกอกลงไปอีกแล้วค่ะ ตามด้วยกระเทียมสับนะคะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะ แล้วก็พริกที่หั่นไว้ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่นะคะ ในส่วนของผักกาดขาวลงไปค่ะ ผัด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 ให้ผักสลดนะคะ ผัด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 สักครู่นะคะ แล้วใส่นะคะ ตามด้วยผงปรุงรสคีโตนิดนึงนะคะ ผัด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 ให้เข้ากันค่ะ แล้วเราอาจจะเติมน้ำซุปในขั้นตอนนี้อีกนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราใส่ไข่ลงไปเลยนะคะ ไข่ที่เราพักไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ และตามด้วยนะคะ ต้นหอมซอยหั่นไว้นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ผัดไข่นะคะ ผักกาดขาวคีโตแบบง่ายๆเร่งการเผาผลาญกันแล้วค่ะ
ขั้นตอนแรกให้เราเตรียมกระเทียมก่อนนะคะ สับกระเทียมให้ละเอียดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มผัดกันนะคะ โดยที่เราจะใช้กระทะเทฟลอนนะคะ ในการผัด ขั้นตอนแรกเราก็ใส่น้ำมันเลยนะคะ ซึ่งเราเลือกใช้น้ำมันมะกอกนะคะ ในการทำทุกครั้งนะคะสำหรับเมนูคีนะ ทีนี้นะคะ เราก็ใส่ นี่นะคะ แล้วก็ ขยี้ไข่ ให้แตกเหมือนข้าวผัดเลยนะคะ นะคะ ขยี้ในลักษณะอย่างนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ ให้ใส่เราใบตำลึงที่เตรียมไว้เลยนะคะ นี่นะคะใบตำลึงเขาก็จะคายน้ำอยู่แล้วนะ ให้เราใส่น้ำซุปลงไปนิดนึงให้เราใส่น้ำซุปลงไปนิดนึงนะคะ น้ำซุปเราก็ทำเองนะคะ และเดี๋ยวเราจะปรุงรสด้วยนะคะ ในส่วนนะคะ ด้วยน้ำมันหอย โลโซเดียมนะคะ แล้วก็น้ำปลานะคะ แล้วก็ในส่วนของสารแทนความหวานนิดนึง เราชิมรสตามชอบนะคะ ตอนนี้ปากเขาเรียกอะไรนะ ความชอบของแต่ละคนนะคะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำปลานิดนึงนะ หลังจากนั้นนะคะ สารแทนความหวานนิดเดียวพอค่ะ นี่นะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราไปจัดจานกันค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดจานกันนะคะ ทีนี้เราก็จัดเสิร์ฟกันนะคะ แค่นี้เราก็ได้เมนูนะคะ ผัดไข่ตำลึงนะคะ แบบง่าย
หั่นบางๆค่ะ อยู่ประมาณ4ฟองนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ใส่น้ำปลาคีโตลงไปค่ะ ตามชอบได้เลย และตามด้วยนมอัลมอนด์ค่ะ เพื่อที่จะได้ไข่ที่เด้งดึงนั่นเองค่ะ ตีส่วนผสมให้เข้ากันค่ะเทฟลอนแล้วก็ใช้น้ำมันนิดนึงนะคะ เป็นน้ำมันมะกอกใส่ในลักษณะอย่างนี้ เอาไข่นะคะ ที่เตรียมไว้ลงไปก่อนค่ะ ค่อยคนค่อยๆคน คนคนคนนะคะ เพื่อให้ไข่สุกทั่วนั่นเองค่ะ คนคนคนหลังจากนั้น ค่ะค่อยๆทยอยใส่นะคะ ในส่วนของมะเยในส่วนของมะเขือยาวนะคะ ที่หั่นไว้ นะคะ พลิกกลับด้านกันเลยค่ะ นี่ไง คะเสร็จแล้วสำหรับ นะคะทั้ง 4 เมนูไข่คีโตนะคะสำหรับคนลดน้ำหนักและก็ลดพุงลดความอ้วนกันนะคะทำไม่ยากและใช้เวลารวดเร็วมากๆค่ะ มารักสุขภาพกันเถอะค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ